Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run off. We hook up in my car, driving so far. เอาละครับกล่าวสวัสดีเราผู้เล่นอ e ีฟุตบอลด้วยนะครับก็คลิปนี้เนี่ยจะอยู่กับลุดกุดลิตนะครับตำนานจากเอซิมิลานนะก็เป็นสามทหารเสือนะครับ ก็ในสามทหารเสือเนี่ยผมชอบลุกุลิตสุดแล้วนะครับเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่ฟีฟ่าออนไลน์สามนู่นเลยนะครับอ่าเป็นตัวที่โหดมากไม่ว่าจะอยู่ในฟีฟ่าออนไลน์หรือว่าอยู่ในเพจน,นะครับไอต้องเรียกว่าอ e ีฟุตบอลสิดุ <c oughs> ลิตล่างนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเพรสตล์ดีฟและอินฟเวอร์เิร์ดนะครับที่สามารถยืนกองหน้าได้หนะ้าตามกลางลุกกองกลางนะครับเพิ่มตำแหน่งเนี่ยอ่าเอาไปยืนกลางรับได้อีกแล้วก็เซนเตอร์ได้ออกนะครับที่จะอออินวันไปไหนวะเนี่ย ต่อมานะครับก็เดี๋ยวจะมาดูบูสเตอร์กันก่อนนะครับบูสเตอร์ของกุล,ลิตเนี่ยเม็ดท,ที่1เป็นสไตรเกอร์อิสติงนะครับส่วนเม็ดท,ที่2เนี่ยผมสุ่มได้สไตรเกอร์อิสติงพอดีหรือว่าถ้าคุณมีแต้มบูสเตอร์เม็ดท,ที่2นะครับที่สามารถแบบฟลิกได้เลยอ่ะอ่าอันนั้นก็จะไปเพิ่มบอลแคลลี่ก็ได้หรือว่าสไตรเกอร์อิสติงก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะผมแนะนํา2อย่างนี้นะครับ ส่วน booster ์ไซ e r อร s t i n งนะครับก็จะบวกในเรื่องของการหาช่องโจมตีคุมบอลจบสกอร์แล้วก็สปิดต้นนะครับแล้วก็การอัพสเตตของกุลลิดนะครับจริงๆเราสามารถไป106ได้เลยนะครับถ้าเรามีโค้ดอิสกีนะแต่ถ้าเราอัพแบบออโต้นะครับจุดเด่นของกุลลิตล่างนี้ก็จะอยู่ที่การเลี้ยงบอลน,นะครับถ้าเราเอาไปบูตทีมอะไรเรียบร้อยแล้วเนะาะไอตัวเลี้ยงบอลเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะครับแล้วก็การเล่นลูกตั้งเตะปั่นโค้งเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันแล้วก็จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเร็วนะครับความเร็วความแข็งเนี่ย อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับแต่ว่าตอนเล่นเนี่ยผมไม่ได้อัพแบบออโต้นะครับผมอัพอีกแบบหนึ่งในเมื่อบูสเตอร์ของกุลิตเนี่ยเป็นสไตลเกอร์สติงนะครับผมจะลดเลี้ยงบอลเนี่ยให้เหลือ10แล้วก็เพิ่มไอหาช่องเด็กเตอริตี้เนี่ยให้เป็น10นะครับแล้วก็ที่เหลือไปเพิ่มอาร์เรลส n ตนเพิ่มความแข็งแกร่งของกุลิตนะครับเทนนี้ก็โอเคแล้วผมพอใช้แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น8 4 10 1 0 8 4นะครับก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบนะครับว่าจากอัแบบไหนนะผมชอบแบบนี้ อ่เดี๋ยวมาดูสเตตกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเลื่อนแป๊บหนึ่งโอเคสเตตอยู่ที่105นะครับถ้าใช้โค้ด88นะเออมันจะอยู่105นะครับแม้ว่าจะเป็นใช้โค้ดแบบโค้ดล่าสุดเลยที่ไอสเตต89นะครับมันก็105อยู่ดีแล้วก็ผมใช้โยนคอร์สเนี่ยที่บวก2เม็ดก็เป็น105อยู่ดีอ่ดเดี๋ยวมาดูสเตตกันก่อนนะครับการหาช่องเนี่ยอยู่ที่85นะครับคุมบอล91เลี้ยงบอล90้าพองบอล88นะครับแล้วก็ส่งสั้นเนเีี่่่ยยจะอูท82 ส่งยาว77นะแล้วก็จบสกอร์ครับจะอยู่ที่87อ่ามงบอล84เล่นรุดตั้งเตะ90ปั่นโค้ง90นะครับแล้วก็สเตตป้องกันนะครับการยืนเกมรับอยู่ที่71นะแล้วก็ไอเข้ปาประทะเนี่ยอยู่ที่74คาดุดันอยู่ที่76นะครับแล้วก็ไเอเ้ defensive engagement การช่วยเกมรับเนี่ยอยู่ที่72นะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าเอาไปอัพเซนเตอร์ยังอัพได้เลยกุลิตเนี่ยพูดตามตรงเลยมันเล่นในทุกตำแหน่งม,มันดีไปไหนวะ แต่ต่อมาก็จะเป็นความไวนะครับความไวเนี่ยอยู่ที่91สปีดต,ต้นอยู่ที่95นะครับแล้วก็ไอคิฟเวอร์ Power เนี่ยอยู่ที่93จ้ำ90ความแข็งแร่ง92แม่งไวแม่งแข็งยิงแรงโัดสูงโอ้แบบตัวบ้าบออะไรวะเนี่ย บาลานะครับก็จะอยู่ที่8 6นะซเตอร์มินา88เล่นได้ทั้งเกมแน่นอนครับเพราะว่ามีไฟติ้งสปปริตนะครับแล้วก็การใช้เท้านะครับคุณลินเนี่ยถนัดเท้าวขวาแต่ว่าในนี้เขาบอกว่าใช้ได้2เท้าเลยนะครับก็คือเป็นกนเตะ2เท้านะแล้วก็ฟอร์มเนี่ยเป็นฟอร์มอันเดอร์วอลลิ่งนะครับเป็นฟอร์มสม่ำเสมอ,อการป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็นโลนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่เจ็บนะเพราะว่ายังไม่โดนเข้าหนักนะครับ อ่าแล้วก็สกิลที่เขาให้มานะครับก็จะมีหม่งบอลมี r i ซิ่งช็อตแล้วก็สกิล l องเ r a ชูติ้งนะครับมีอโ u m า t ิฟินิชชิ่งด้วยก็เอาไว้จบสกอร์แบบอ่าตียิงกาอะไรอย่างงี้เนาะอ่ามีฮิตทิกใช้ลูกส้นท้านะครับแล้วก็มีเ i ิร์ t ท m e ช็อตแล้วก็สกิลถัดมาเป็น p e n n มิโนฟินิชชิ่งนะครับสกิลพิเศษนะก็จะยิงได้ดีขึ้นเมื่ออยู่ในท่าที่ไม่ถนัดนะครับแล้วก็ถอนพาร์จากรูช่องเอาไสคูลเลอร์ปัดเซก้อยนะครับก็ fifty b u l l e นะครับแล้วก็ในการเพิ่มสกิลนะครับ b u l l ิตเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเพิ่มสกิลอย่างมากเลยถ้าจะให้แบบเก่งสุดๆเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีสกิลช่วยเนี่ยแกจะเหมือนขาดเกันเกินอยู่นิดนึงนะครับตัวสกิลที่ผมกดมานะครับก็ไม่ตรงกับที่ต้องการเท่าไหร่นะครับก็จะมีดับเบิลทัชนะแนะนําเลยนะครับแล้วก็วันทัศพาร์ตมีแน่นอนต้องมีแน่นอนนะครับแล้วก็ปั่นโค้งเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้อ่แอเลี่นซูเปอร์ลิตี้มีไว้ก็ดีนะครับแล้วก็โกคอนโท้โซคอนโต้เนี่ยจะช่วยในการเลี้ยงบอลคุมบอลได้ดีขึ้นนะครับ5สกิลเนี้ยเนี่ยโอเคละนะครับส่วนตัวของผมนะสกิลแรกที่ต้องหาเลยคือวันทัศพาร์ตนะคริงๆเเเพราาะววว่ปป็นนตัักมด้ย สำหรับการรีวิวรุดกุลิตนะครับต้องขอบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่มีรุดกุลิตเนี่ยถ้ามีงบประมาณพอนะกดหาครับยอมรับว่าเป็นตัวแบบว่า all in one จริงๆมันทำได้ทุกอย่างเกินนะครับแบบไม่มีข้อเสียเลยหรอวะผมนึกถึงจูดเบลลิงแฮมนะจูดเบลลิงแฮมเนี่ย,ยมันเป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีมีความแข็งนะครับแล้วก็มีความไวด,ด้วยยิงดีด้วยแต่ว่ากุลิ มันจะเหมือนจูแต่ว่ามันเหนือกว่านั้นะนะครับอ่าอันนี้โมองเข้าไปแล้วก็การยืนตำแหน่งของกุลลิดนะครับเรียกได้ว่ายืนตั้งแต่กองหน้ายันเซนเตอร์คุณเอ๋ยจะยืนปีกได้ได,ด้วแบบโอ้โหเรียกได้ว่ามันเทียร์แซดแล้วอ่ะไม่ใช่เทียร์เอสเออเทียร์แซดเลยอ่ะอ๋อทีมขาดกองหน้าเหรอใช้กุลลิดสี่อุ๊ยหน้าต่ำอยากได้หน้าต่ำใช้กุลลิดสี่อุ๊ยกลางลุกอ๋อเดี๋ยวรออัพใหม่อัพกุลลิดใหม่เป็นกลางลุกละกันนะครับอ่าขาดกองกลางใช้กุลลิดอัพกองกลางอ่ะขาดกลางลับอ่าาเซนเเตอร์ดี๋ยวใช้เเเป็นนนซตอร์ละกั อุ้ย้าบบมากเออจริงถึงจะยืนออฟสไตล์เนี่ยแต่ว่าเกมตอนนี้มันมีไอ้นี่แล้วนะคุณนะแบบฟิกตำแหน่งอะไรเงี้ยมันก็เล่นได้ไงแต่ว่าสกิลของคุลินลางเนี่ยมันมาเป็นกองหน้าจ๋าไงถ้าเอาไปยืนกองกลางกลางรับอะไรเงี้ยไอการเพิ่มสกิลห้าสกิลเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเกี่ยวกับเกมรับหรือเปล่าอ่าอ่ามาดูจังหวะนี้ครับความแข็งครับเนี่ยวิ่งไปยิงไปเบียดไป,ไปโอ้โหเรียกด้ว,ว่าความแข็งของคุลินเนี่ยก็เป็นตัวที่แข็งมากๆนะเออไปกองหน้าแบบสายแข็งเลยนะครับอันนี้วิ่งไปแล้ว แล้วก็มีความไวด้วยนะอ่าเนี่ยเขาเบียดไม่เข้าครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับเพื่อนอเมเนฟินิชชิ่งช่วยได้ครับเออโดนเบียดโดนอะไรเนี่ยยิงแม่นอยู่แล้วครับแต่อันนี้ก็ปันบอลให้เพื่อนนะครับ ยิงไปอันนี้เพื่อ,อยิงออกยิงยากมาน,นิดนึงผมเล่นยากนิดนึงแล้วก็กุลินเนี่ยถึงเราจะอัพเป็นแบบกองหน้าเลยนะแต่ว่าค่าป้องกันของเขาก็เป็นสีเหลืองหมดนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ระวังเนี่ยโดนกุลินฉกไปยิงได้ง่ายๆเลยนะครับโอ้โหถ้ามีแท็กแบ็กถ้วยก็ดีนะเปลี่ยนสกิลจากเอเรียสุร์ลิตี้แย่งหม่งเนี่ยเป็นแท็กแบ็กก็ดีเหมือนกันอ่าไว้ป่วนเกมรับเขานะครับอ่าเนี่ยจังหวะนี้ปุ๊บอ่าปั้นเกมครับเป็นตัวแบบปั้นเกมอ่ะเออเป็นดีฟไลน์ก็ต้องปั้นเกมนะครับอ่านี่ย ไม่ได้ประตูปีเตอร์เชคเหนียวจริงฮนะแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะวิ่งทะลุช่องครับเนี่ยจ่ายตอกต้นครับแล้วก็ยกข้ามหัวไปครับมีความไวอยู่แล้วความไวความแข็งนี่ครบครับเนี่ยยิงไปเรียบร้อยความคมก็มีโอ้ยพอบคุณเออ <laughs> ตัวมันอออินวันจริงๆนอะแล้วก็ไม่มีข้อเสียเลยนะคะกุลินไม่มีข้อเสียเลยนะในความคิดของผมนะครับเท่าที่เล่นมาเนี่ยแทบไม่เจอเลยแต่ว่าไอจังหวะแบบ จะวิ่งทะลุช่องเนี่ยอาจจะบางครั้งอาจจะไม่เอยวิ่งเพราะว่าเป็นตัวดิฟไลนะครับแล้วก็มาดูจังหวะนี้นะครับจังหวะไหลบอลสวยๆให้เพื่อนเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่ามีสกิลทอนพาด้วยอะไรด้วยเนาะเล่นหน้าคู่เนี่ยใช้กับกองหน้าที่วิ่งไวๆไ,ไว้ทันชิงด้วยกันอะไรประมาณนี้น่าจะดีมากๆเลยนะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับรุดกุลิตครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแบบภูมมากๆอะ่ะเออถ้าเปิดได้นี่แบบว่าเหมือนกับว่าคุณได้แบบ ตัวละครที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมของคุณน่ะเออในทีของคุณนะครับแล้วก็ตอนที่กุลิตมาเป็นสไตล์นี้เนี่ยผมได้ยินเสียงบ่นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับน้องผมในที่ทำงานก็บ่นเหมือนกันนะเพราะว่ามันชอบกุลิตที่เป็นแบบพวกเกที่กับพวกตัวเติมอะไรงี้มากกว่าครับกุลิตตัวก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเติมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าผมเล่นดิฟไลน์บ่อยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมชอบใช้เบเซม่าเบเซม่าเป็นตัวดิฟไลน์ไงอัพจากเบเซม่ามาเนี่ยเป็นยนเออน์ือัน เออผมเล่นแต่ตัวดิฟไล์สมัยก่อนเนะี่ยก็เลยแบบรู้จังหวะว่านักเตะสไตล์นี้มันต้องเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับบางจังหวะก็เขาจะไม่วิ่งทะลุช่องเอออย่าไปฝืนแทงนะก็ไปฝากบอลกับเขาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยทําจริงกันบุกด้วยกันอะไรประมาณนี้บุกกับทีมอ่ะก็ประมาณนี้นครับสำหรับการรีวิวรูดกุลิตนะครับผิดพลาดตรงไหนก็มาอธิบายได้นะครับแล้วก็การอัพกุลิตแบบไหนดีที่สุดเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับจะได้แบบช่วยๆกันนะครับ อ่ะเอาไว้เจอกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือกดซับให้กับผมด้วยนะครับเล่นเกมไม่สนุกนะครับจะไปหัวร้อนมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้กองหลัง AI กองหลังเนี่ยแม่งเออจริงเออผมยอมรับเลยว่าแบบบางทีมันยืนลอยอ่ะแบบค่าตำแหน่งยืนเยอะนะกองหลังผมนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ยืนลอยเกินลอยแบบไม่ประกบเลยเออเอาละยังไงก็ขอบคุณมากมากนะครับที่ดูจนจบนะอ่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ